ข้อสิบสอง คำว่ากิน ในข้อใดทำหน้าที่เป็นคำนาม ข้อหนึ่ง เขาชอบนั่งกินที่ ข้อสอง กินมากยังดีกว่าพูดมาก ข้อสาม เขากินได้กิน เขาพูดได้กินใจฉันมาก ข้อสี่ เขาใช้เวลาเดินทาง กินเวลาสิบห้านาที อ่ะ ทีนี้มาดูนะ เขาถามถูกไหมว่าข้อไหนเป็นคำนาม คำนามแปลว่าอะไรเอ่ย คำนามคือคำที่เหมือนใช้แทนคำว่าคน สัตว์ สิ่งของ หรือการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้บอก action ถูกปะ เพราะว่าคำสามคำที่น้องควรจะต้องรู้คือ คำนาม คำกริยา แล้วอะไรอีก แล้วก็คำวิเศษถูกไหม จริงๆมันมีเรื่องของบุพบทสันธานอีกนะ เดี๋ยวพี่ค่อยพูดในข้ออื่นที่เกี่ยวกับเนื้อหาละกัน อ่ะ มาดูสามคำนี้ก่อน อันนี้หลักๆที่เราใช้บ่อยสุด คำนามคืออะไร คือคน สัตว์ สิ่งของ หรือการกระทำอะไรก็แต่ที่สามารถนำมาเป็นเหมือน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็น noun นั่นเองถูกปะ อ่ะ ส่วนมาดูคำกริยา กริยาคืออะไร กริยาคือการกระทำ เราวิ่ง เรากิน เราเดิน เรานั่ง ถูกไหม ก็คือเหมือนเป็นการออก action นั่นเอง ส่วนคำวิเศษ คำวิเศษคือคำขยาย อย่างเช่น น้องตัวโต คำว่าน้องเนี่ยเป็นคำนามถูกไหม แล้วก็ถูกขยายด้วยคำว่าตัวโต ซึ่งตัวโตเนี่ยคือคำกริยา จริงๆแล้วคำวิเศษเนี่ยจะขยายอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะขยายประธาน ขยายกริยา หรือขยายกรรมถูกปะ ที่มาดูข้อนี้ก่อน กลับมาที่ข้อนี้เขาบอกว่าคำว่ากิน ข้อไหนเป็นคำนามถูกปะ ปกติพี่ถามว่ากินน้องจะนึกถึงคำอะไร ต้องนึกถึงคำกริยาถูกไหม อ่ะ ทีนี้ พี่ก็ขีดก่อนว่ากินอยู่ตรงไหนบ้าง อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ถูกปะ แล้วก็เริ่มอ่านจากที่ข้อหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบนั่งกินที่ คำว่านั่งกินที่หมายความว่าไง เขาอะชอบมานั่งเบียดฉันใช่ไหม มันเหมือนความหมายมันคือประมาณนี้ถูกปะ นั่งกินที่นั่งเบียด แปลว่าคำนี้ก็ต้องเป็นกริยานั่นเอง ส่วนข้อสองก็ไม่ใช่คำนามถูกไหมคะ ที่มาดูข้อสองกินมากยังดีกว่าพูดมาก ข้อนี้มันเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างการกินมากกับการพูดมาก แล้วคำเนี้ย คำว่าดีกว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ใช้เปรียบเทียบเป็นกริยาถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าข้อนี้มีกริยาไปแล้ว กินตรงนี้ก็ต้องเป็นคำนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นคำนามถูกต้อง แอบกาวไว้ก่อนนะไม่รู้ซิข้อสาม ข้อสามผิดตรงไหนเอ่ย ข้อสามบอกว่าเขาพูดได้กินใจฉันมาก คำว่าพูดได้กินใจหมายความว่าคนเนี้ยพูดได้ซึ้งถูกไหม พูดได้โดนใจอะไรประมาณนี้ถูกปะ คำว่ากินใจก็เหมือนว่าเขาพูดเนี่ย พูดเป็นไงล่ะ พูดได้ดีถูกปะ คำนี้ก็คือเป็นคำขยายคำว่าพูดไม่ใช่ทันพูดไปกินไปนะคำนี้มันเป็นคำขยายเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องบอกว่ามันคือคำวิเศษ หรือคำขยายกริยานั่นเอง ส่วนข้อสี่เขาบอกว่าเขาใช้เวลาเดินทางกินเวลาสิบห้านาที คำนี้คืออะไรเดินทางเป็น verb ถูกไหมเดินทางกี่นาทีล่ะก็บอกว่าเฮ้ยใช้เวลาเนี่ยสิบห้านาที คำว่ากินอันนี้ก็เหมือนคำว่าใช้เวลาไปถูกปะก็เหมือนเป็นแค่คำขยายการเดินทางเหมือนกันเพราะฉะนั้นจากสามจากสี่ข้อนี้ข้อที่มีคำว่ากินเป็นคำนามมีข้อเดียวก็คือข้อสองเพราะว่ากินอันนี้เป็นการพูดเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างคำสองคำนั่นเองนะ